ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกร่วมกับ YouTube หัดทำเกษตรยามว่าง สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์จากกรณีที่เพื่อนๆถามกันในกลุ่มช่างนะครับเพื่อนๆว่า รถผมนะครับผมไปทำการเปลี่ยนซิลโช๊คมาแล้วนะครับ รถไม่นิ่มเหมือนเดิมมีอาการสั่นสะท้านนะครับเพื่อนๆแฮนด์สั่นเกิดจากอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกลับไปทำการนะครับสังเกตดูนะครับว่ารถของเรามันผิดปกติตามที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้ไหมนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่ เราจะทำการถอดโช๊คออกมานะครับผมไม่แน่ใจว่า ช่างที่ถอดให้ท่าน เขาได้ทำการ mark โช้คหรือเปล่า ย้ำนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดโช้คออกมาทุกครั้งอันดับแรกเลยเราต้อง mark ตำแหน่งโช้คก่อนนะครับ mark นะครับ mark อันแรกก็คือ mark เพื่อที่จะถอดออกแล้วก็ประกอบกลับเข้ามายังตำแหน่งเดิม นะครับเพื่อนๆนะครับ mark ที่สองนะครับเพื่อนๆก็คือ mark แกนข้างซ้ายกับแกนข้างขวานะครับ ย้ำนะครับ สาเหตุที่ต้องทำการนะครับ mark ไว้ก็เพราะว่านะครับแกนโช้คข้างซ้ายกับข้างขวา คดงอไม่เท่ากัน นะครับถ้าเราประกอบกับด้านสลับด้านมันจะมีผลตามมาทันทีอันดับแรกเลยถ้าสมมุติว่าเราสลับ สลับ สลับแกนโช้คเอาข้างซ้ายไปใส่ข้างขวานะครับถ้าเราสลับแกนโช้คข้างซ้ายไปใส่ข้างขวานะครับเพื่อนๆปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือ ความสึกของ กระบอกโช้คกับแกนโช้คแต่ละข้างมันไม่เท่ากันทีนี้พอเราใส่สลับข้างปั๊บนะครับ แกนโช้คจะเบียดกันกับกระบอกโช้คก็เลยทำให้รถไม่นิ่มนวลนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้ก็มีส่วนนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ใต้บังโคลนนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าโช้คข้างซ้ายกับโช้คข้างขวา นะครับข้างหนึ่งห่างกับห่างจากบังโคลนข้างหนึ่งชิดกันกับบังโคลนเลยเห็นไหม สังเกตดูนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆดูชัดๆกันไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ข้างขวานะครับอ่าข้างขวาของรถนะครับข้างขวาของรถนะครับ ขวารถมันห่างนะครับซ้ายรถมันชิดเห็นไหมมันชิดกับบังโคลนนี่เห็นไหมถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ mark นะครับเราไม่ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมยังไงก็ไม่นิ่มนะครับ จากรถวิ่งตรงจะกลายเป็นรถดึงแฮนด์แฮนด์หนักข้างเดียว นะครับบางทีอาจจะสั่นเหมือนวิ่งลูดอยู่บนลูกระนาดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับย่อมมีส่วนมีผลทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับในการที่เราจะถอดโช้คอันดับแรกเลยต้องให้ทำการ mark โช้คก่อนก่อนที่จะถอดออกมานะครับ อ่านอกจากว่าอ่าประเด็นอยู่อ่าประเด็นที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือเอา แกนโช้คข้างซ้ายข้างขวาสลับกันแล้วมันมันมีปัญหาความฝืด นะครับทีนี้ถ้า ข้างเดียวกันนี่แหละนะครับถ้าใส่ตรงนะครับ ข้างขวาก็คือเอาใส่ก็เข้ากระบอกขวาเหมือนเดิมข้างซ้ายก็ใส่กระบอกซ้ายเหมือนเดิมแต่ นะครับแกนโช้คไม่อยู่ในตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับ อ่าให้เพื่อนๆนึกตามนะครับเพื่อนๆว่า เวลาโช้คมันคดนะครับเวลาโช้คมันคดไปข้างใดข้างหนึ่งไอ้จุดที่มันคดน่ะก็คือปลาย ปลายของแกนโช้คมันจะวิ่งไปเบียดกันกับกระบอกโช้คนะครับ พอใช้เวลานานไปนะครับมันก็เข้าที่เข้าทางของมันแล้วมันสึกมันสึกเท่ากันแล้วนะครับพอเราไปย้ายตำแหน่งใหม่นะครับปลายโช้คงองอมันจะวิ่งไปเบียดกันกับ กระบอกโช้คนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็ทำให้ อ่าไม่นิ่มเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับมีส่วนนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับ การถอด เพลาล้อออกมานะครับโดยที่เราไม่ได้สังเกตเลยว่าเพลาล้อของเขาคดหรือไม่คด นะครับเพื่อนๆบางครั้งบางทีเพลาล้อที่คดนะครับเพื่อนๆเพลาล้อที่คดเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย นะครับ ล้อมันอาจจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะว่ารถที่ รถที่อ่าไม่ต้องว่ารถที่อุบัติเหตุมาหรอกรถที่ใช้งานทุกวันซีลโช้คน้ำมันโช้คมันแตกมันทำงานไม่เท่ากันทั้งข้างซ้ายข้างขวาแหละ รถจะมีอาการกินยางเป็นคลื่นเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับยางรถมันจะเป็นคลื่นลูกระนาดทีนี้พอเราไป ขยับตำแหน่งเพลาล้อนะครับพอเราไปขยับตำแหน่งเพลาล้อทำให้ อ่าล้อมันเกิดเอียงไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ น้ำหนักไม่ลงตรงกลางยางแล้วเพราะว่าเพลาล้อคดนะครับคดหนีตำแหน่งเดิมนะครับ บังเอิญนะครับยางอ่าไม่ใช่ยางสิ บังเอิญอ่าวงล้อนะมันดันเอียงมาฝั่งอ่ามาฝั่งตรงที่ยางเป็นลูกระนาดนะครับเพื่อนๆยางเป็นคลื่นนะครับเนี่ยทำให้แฮนด์สั่นเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ บางครั้งบางทีนะครับก่อนที่เราจะทำการถอดออกมาเราก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนเลยนะครับว่า อ่าบังโคลนหน้าเนี่ยนะครับมันตรงกันกับล้อจริงไหม ข้างบนตรงข้างล่างอาจจะไม่ตรงเราก็ต้องสังเกตก่อนก่อนที่เราจะทำการถอดนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆไปสังเกตดูนะครับก่อนที่เราจะถอดนะครับกับ กับหลังจากที่เราประกอบเข้าไปนะครับล้อกับบังโคลนอยู่ในตำแหน่งเดิมไหม นะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละนะครับถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมยังไงก็สั่นนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ ก็เป็นพื้นฐานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าต่อไปอีกนะครับนิดนึง นะครับอันนี้ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายังมีอีกหลายส่วนนะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเล่าไป นะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ อ่า ก็ อยากให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเมื่อมาเมื่อเราพูดมาถึงกรณีของเพลาล้อนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะถอดเปลี่ยนยางรถนะครับบางครั้งบางทีถอดออกมาปั๊บอ้าวแหวนมาจากไหน นะครับทั้งๆที่เพลาหน้ามีแหวนแค่ตัวเดียวนะครับแล้วแหวนตัวที่สองมาจากไหน นะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าเรา ถอดออกมาปั๊บนะครับเจอแหวนหล่นลงมานั่นหมายความว่ามีแหวนรองแน่นอนนะครับด้านข้างของ ของของแกนโชคนะครับของกระบอกโชคนะครับมีแหวนรองด้านข้างของกระบอกโชค นะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเราขันน็อตแล้วไปบีบปลายกระบอกโชคเข้านะครับถ้าเราบีบปลายกระบอกโชคเข้า อ่ารถก็จะมีอาการโชคฝืดนะครับไม่ค่อยจะเด้งสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไปบีบปลายเข้าปั๊บนะครับ อ่าแกนโชคมันจะไปเบียดกันกับกระบอกโชคนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับก็ ทำให้เกิดความฝืดนะครับเพื่อนๆสาเหตุก็เกิดมาจาก อ่าโชคคดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆโชคคดมัน ง้างออกมาด้านข้างเอียงออกมาด้านข้างนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตนี่แหละนะครับ เวลาประกอบเข้าไปเนี่ยนะครับ กรณีที่ว่าเพลาล้อคดเนี่ยมันจะมีผลเลยนะครับให้เพื่อนๆมองดูด้วยนะครับระหว่าง วง อ่าระหว่างวงล้อ กับแกนโชคนะครับเอามือสอดเข้าไปดูนะครับวงล้อกับแกนโชคข้างซ้ายกับข้างขวานะครับเพื่อนๆมัน ห่างกันไหมข้างหนึ่งห่างข้างหนึ่งชิดไหม นะครับอันนี้ก็มีผลเหมือนกันถ้าเราประกอบแล้วล้อไม่อยู่ตรงกลางนะครับ ล้อไม่อยู่ตรงกลางบางทีแฮนด์มันอาจจะดึงไปข้างเดียวรถมันอาจจะ หนักข้างเดียวนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะกดลงแก้มยางแก้มเดียวหรือว่าล้อหน้ากับล้อหลังไม่ตรงกันนั่นเองนะครับก็มีส่วนเหมือนกันนะครับที่จะทำให้อ่าล้อ อ่ารถมีอาการแฮนด์สั่นนะครับเพื่อนๆ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆก็มีอีกนะครับ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คืออ่า กรณีที่ ได้กล่าวมานะครับก็คือโชคมันคดแล้วมันเอียงออกด้านข้างทำให้เวลาเราประกอบดุมล้อเข้าไปนะครับมีช่องว่างระหว่างบูชกับโชคนะครับ บูชกับ บูชล้อกับแกนโชคมีช่องว่างเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆหรืออ่านี่ให้เพื่อนๆดูเต็มๆเลยชัดๆเลยนะครับกับภาพนี้นะครับเพื่อนๆก็คือกระปุกไม้นะครับ กระปุกไม้ห่างกันกับอ่า กระปุกไม้นะครับมีช่องว่างห่างกันกับ แกนโชคกระบอกโชคนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปขันหุบเข้า กรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะทำให้เกิดการบีบปลายโชคนะครับทำให้โชคฝืดนะครับเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะครับทิศทางการใส่สปริงนะครับเพื่อนๆทิศทางการใส่สปริงก็มีผลอยู่นะครับ ถ้ากรณีเราใส่ผิดนะครับถ้ากรณีเราใส่ผิด อ่ามันจะสั่นรอบต้นกับสั่นรอบสูงนะครับเพื่อนๆก็คืออย่างเช่น อ่ายามาฮ่านะครับยามาฮ่าเขาจะเอาถี่ขึ้นบนนะครับฮอนด้าเขาจะเอาด้านห่างขึ้นบนนะครับเพื่อนๆส่วนคาวาซากิกับ ซูซูกิก็จำบ่ได้ครับพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดรถบ่มีครับตลาดแถวบ้านผมไม่มีฮอนด้าเอ้ยไม่มีซูซูกิกับคาวาซากินะครับมีก็มีน้อยแต่จำไม่ได้แล้ว นะครับเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะครับน้ำมันโช้คที่เราซื้อมาใช้นะครับเพื่อนๆ นะครับน้ำมันโช้คที่ซื้อมาใช้น้ำมันโช้คบางตัวบางยี่ห้อนะครับเพื่อนๆเหลวนะครับเพื่อนๆ อ่านอกจากน้ำมันบางยี่ห้อเหลวเหลวกว่าน้ำเหลวกว่าปกติแล้วนะครับบางยี่ห้อยังหนืดกว่าน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะครับถ้าน้ำมันนะครับมันใสเกินนะครับมันก็ไม่สร้างความหนืด นะครับมันก็ไม่ซับแรงสั่นสะเทือนของสปริงนะครับเพื่อนๆถ้าน้ำมันหนืดเกินไปนะครับน้ำมันหนืดเกินไปทีนี้โช้คมันก็จะกลายเป็นโช้คแข็งกระด้างนะครับลงแล้วอาจจะขึ้นช้าๆนะครับ อ่าอันนี้ก็มีผลนะครับเพื่อนๆนะครับก็อ่า ก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาดูนะครับว่าไอ้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆผิดสังเกตจุดไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับเอาลองไปพิจารณาสังเกตดูแล้วก็ลองแก้ไขตามนี้ดูนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะเลยเกี่ยวกับอาการโช้คไม่นิ่มเอาคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ